ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง โจรปล้นร้านซูชิ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ พ่อ หนูอยากได้ของเล่น เอาอะไร เอา เอาสกุตเช่อะ เฮ้ย พ่อไม่มีตังค์ซื้อหรอก เอ้ย ทำไมอ่ะ พ่อต้องไปทำงานเดี๋ยวนี้ หนูอยากได้นะ เฮ้ย โอเค ได้ หนูนั่งรอประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนเดี๋ยวพ่อซื้อมาให้ ได้ค่ะ พ่อไปแล้วนะ โอเคค่ะ เฮ้ย ฉันต้องทำเพื่อลูก จะทำดีไหมอะ เฮ้ย จะทำดีไหมอะ วันนี้ไม่มีคนมาเข้าโรงพักเลยนะ ไปร้านซูชิดีกว่ามะ โอเค ได้ ถึงแล้ว <laughs> เฮ้ย อยู่ที่ไง หวังว่าจะไม่เห็นนะ หยุดนะ นี่คือการปล้น ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ โอเค ยกก็ได้ เอาซูชิทั้งหมดของคุณมา เออ ได้สิ เหรอ จริง ฮ่าฮ่า ใครจะไม่ให้ล่ะ เอามา ชิ้นเดียวก็ยังดี ฉันเอานี้ไปแล้ว เอ้ย หยุด หยุด หยุดนะ ไป ไป ไปเอาไปขายละกัน ลูกอยากได้ของเล่น เราให้ของกินไปก่อนละกันนะลูกนะ วันหลังพ่อมีเงินพ่อจะซื้อของเล่นฝากนะลูกนะ คบปั้นไปนะลูก พ่อเอามาจากไหนคะ พ่อเนาะ เออพ่อซื้อมาน่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อร่อยมะ อร่อยมากเลยค่ะ กินเยอะๆเข้าละลูกนะ ค่ะ จะโดนจับไหมเนี่ย เฮ้ย ฉันอยู่ในบ้านคงไม่โดนหรอกมั้ง เปลี่ยนแปลงร่างก่อน โอเค แบบนี้แหละ ไม่มีคนจำได้หรอ เปลี่ยนสีแมสละกัน ฉันชอบสีแมส ไม่ใช่ ฉันชอบใส่แมส เอ้ย ใส่แมสเนี้ยก็ได้ คงไม่มีใครจำฉันได้หรอกมั้งฮะ ตืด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  เอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยตืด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  เสียงอะไรเนี่ย ฮัลโหลค่ะอ๋อค่ะค่ะค่ะ รีบมานะฉันกลัวแล้วใกล้หมดแล้วเนี่ยอ๋อค่ะค่ะค่ะ รอแป๊บนึงนะคะฉันกำลังไป ครับครับครับ จะไปไหนอ่ะเดี๋ยวเธอก็รู้ไป ผิดรถผิด ผิดรถ ไป คงไม่มีใครรู้หรอกมั้ง เฮ้ยร้านชูซูชิแบบไหนนะ มีตั้งหลายร้านอ๋อน่าจะร้านนี้มั้ง ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ นี่คือรถเจ้าของร้านเหรอเนี่ยโอ้โห มาแล้วค่ะ โอเคครับ ไหนคะคุณชิ้นที่คุณขโมยไป อ๋อคือชิ้นที่ตรงนี้อะครับ ไปหมดแถบเลยอะครับ โอ้โห แบบนี้ไม่ได้นะคะ อืมผู้ต้องหาเป็นแบบไหนเหรอคะลุง ผมดำดำ ใส่หน้ากากสีดำแล้วใส่เสื้อ ไอ้ใส่กางเกงสี ดำ แล้วเสื้อสีขาวนะ เหรอคะ ใช่ใช่ ลุงตามหนูมานี่ค่ะเดี๋ยวหนูหาทั้งซอยให้ โอเคขอบคุณมากล่ะ ไม่เป็นไรค่ะลุง ไป บ้านนี้ก่อนนะคะลุง ฮัลโหลสวัสดีค่ะอยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ อืมบ้านนี้ไม่มีคนอยู่อะค่ะลุง ต่อไป สองชั่วโมงผ่านไป บ้านนี้หลังสุดท้ายแล้ว เฮ้ยตำรวจมาตำรวจ อีก้อนนี้เหรอครับ ที่ โดนขโมยไป ก้อนนี้เหรอคะ เออไอหนู ไอหนูขโมยเหรอ ไม่ใช่ค่ะไม่ได้ทำอะไรเลย พ่อหนูทำตั้งหากค่ะ คุณเป็นคนทำใช่ไหม เออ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  ลูกจะบอกเขาไปทำไม พ่อทำเออเออ ใช่แล้วค่ะ คุณทำ เฮ้ย ก็ได้ แล้วอย่าลืม มาที่โรงพักนะคะ ได้ เข้าคุกเลยค่ะ โอ้ครับผมขอโทษได้ไหมฮะ ผมไม่มีเงิน ผมก็เลยมาเอา แล้วคุณต้องนึกก่อนทำนะคะ ไม่ใช่ทำแล้วมาขอโอกาส ผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ คุณลุงคะ จัดการเลยค่ะ โอเค จะพูดอะไรก็พูดเลยนะคะ ได้ ทำไมเธอถึงมาขโมย ซูชิร้านฉันล่ะ ฉันผมขอโทษครับ